สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงมาแจ้งให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดขวัญใจมหาชนซึ่งในงานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเข้าร่วมชิงรางวัลสองรางวัลด้วยกันนะครับน้องอุ๋งอิ๋งกวาดเรียบทั้งสองรางวัลรางวัลแรกศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม
รางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทยอดเยี่ยม สาขารางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้
ค่ะ
ได้แก่ ได้แก่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะครับ ชีวประวัติกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ
หอบความสำเร็จ ในวัย สิบเจ็ด ปีนะ หมอลำน้องใหม่นะครับ จากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
พลิกชีวิตมาใน หก เดือน โดยที่พี่โจยมนินผู้บริหาร และหัวหน้าวงเพชรบ้านแพง จากความโด่งดังด้วยการ cover เพลง cover สู่เพลงในชีวิต หอบฝัน มาหลังฮ้านครับ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติได้เลยครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สาวน้อยอนาคตไกลคนนี้นะคะ
เป็นเกียรติมากๆครับผม
คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งวัฒนดลค่ะ และคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะ และขอขอบคุณคุณคะแนนณัฐนันท์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับเชิญน้องอิงนะครับ กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้อค่ะสำหรับลาลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี หนูเนาะค่ะที่เพิ่นเขามาโหวตให้หนู ถึงหนูสิบ่ได้ ถ้าสมมุติหนูบ่ได้รับรางวัลหรือว่าหนูได้รับหนูก็ดีใจค่ะแต่ถ้าบ่ได้รับก็บ่เสียใจหยังค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อทนายเอและก็พ่อโจผู้อยู่เบื้องหลังเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
และรางวัลที่สองลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประเภทขวัญใจมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องนะครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เย้นี่
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่อายุเพียงแค่
ถูกต้อง
สิบหกปีเท่านั้นเอง
สิบหกปีเท่านั้นถูกต้องฮะบอกเลยครับว่าการคัดสรรเนี่ยเธอใช้เวลาประมาณหกเดือน
ค่ะ อืม
อ่าในการเดินเส้นทางหมอลำสุดท้ายเนี่ยครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงอย่างพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัลในส่วนของสาขาขวัญใจมหาชนประเภทหมอลำสำหรับหมอลำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะฮะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองนะฮะที่จะผลักดันส่วนนี้เนี่ยสู่เวทีโลกนั่นเองฮะทุกคน
ค่ะ ใช่ เพราะว่าสนุกมากจริงๆมีที่ไหนทุกคนก็คือต้องเต้นนั่งนิ่งไม่ได้
ถูกต้อง
แค่จังหวะขึ้นร่างกายก็ต้องขยับแล้ว
สักครู่เนี่ยผมยังแบบฟ้อนเมื่อสักครู่เลย <laughs> ถูกต้องฮะ
ยัง ต้องตามไปกับทำนองนะ
สนุกสนานมากเลยครับผม
ค่ะ และแน่นอนว่าโอ้โห
ครับ
อายุเท่านี้แน่นอนว่าอนาคตไกล
ฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่าน่ารักมากเลยครับ เชิญท่านผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะ เดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยเนี่ยความสามารถเยอะมาก นะฮะ ครับและนอกจากนี้นะฮะเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ฝากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้หล่า ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ สิ่งที่หล่าอยาก บอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหล่าในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับที่คว้าทั้งสองรางวัลที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ